ครับผมมาจากอีสานนะครับผมมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งรถ Honda Civic เครื่อง หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับผมมา ทุกคนนะมานี่มาเบิ่งข้างหน้านะครับผมข้างหน้าก็สิเป็นกระจัง โครเมียมนะครับผม Honda นะครับแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟ daylight ตัดมีไฟตัดหมอก ข้างๆก็สิเป็น ข้างๆก็สิเป็นล้อ จากศูนย์เลยนะครับเท่ๆนะครับแบบสไตล์แบบโคตรเท่อะโบ หาใส่บ่ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโคตรเท่นะครับผมต่อไปมาเบิ่งข้างๆนะครับข้างๆก็สิมีไฟ เลี้ยวนะครับผมมีสองจุดมีสองหม่องนะครับโคตรเท่อะ <laughs> เนี่ยทุกคนมาเบิ่งข้างในนะครับผมข้างในก็สิเป็นนะครับระบบไฟฟ้าทั้งเบิดนะครับข้างในครับมาเบิ่งเลยครับ ปิดเปิดกระจกระบบไฟฟ้าปรับเบาะไฟฟ้านะครับผมหน้าจอทัชสกรีนมีบลูทูธให้อย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยมี ปรับเปิดเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้นะครับผมอย่างดีนะครับ มีกุญแจพกติดกระเป๋าถุงกางเกงไปเปิดปิดตรงนี้ได้ระบบโคตรดีนะครับโหแบบโคตรเท่นะครับซีวิกตัวเนี้ยครับผมแล้วก็มาเบิ่งต่อไปครับ มาเบิ่งคนอ่าเบาะนั่งข้างหลังนะครับ เป็นระบบหนังเบิดนะครับทุกคนแล้วก็มีที่พักอ่าแก้วน้ำพร้อมอย่างดีเลยนะครับแล้วก็สิมี อ่าพรมนะครับสำหรับวางเท้านะครับผมเป็นตัวกรองฝุ่นอย่างดีครับด้านข้างก็สิเป็น แถบ อย่างดีครับตัดด้วยสีเทาดำนะครับผมทั้งข้างก็สิมีที่วางของนะครับผมเปิดปิดกระจกได้สบายนะครับ ต่อไปเฮามาเบิ่ง ชุดข้างหลังกันนะครับผม ตามจริง Honda Civic นะครับเขาจะเป็นสัญลักษณ์ของตาไฟของ อ่า Civic นะครับตัวนี้นะครับผมตัวเป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ตัวนี้ไฟยางสวยนะครับจะเป็นไฟตัว C นะครับผมเฮามาเบิ่งข้างหลังนะครับผมข้างใน ข้างในข้างหลังนะครับผมเฮาก็สิมีของแถมให้อย่างดีนะครับจาก จากศูนย์ Honda นะครับผมแล้วก็สิมีของแถมหลายๆอย่างนะครับผม ก็สิเป็น ไฟนะครับสำหรับไว้ถ้าส่องเวลายามกลางคืนนะครับผมแล้วก็สิมี อ่าสายเสียบ ไว้พ่วงแบตนะครับเวลาฉุกเฉินนะครับผมแล้วก็ แล้วก็สิมีสายดึงนะครับผมไว้ดึงรถเวลาฉุกเฉินนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็สิมีอ่าล้ออะไหล่นะครับทุกคนมาเบิ่งล้ออะไหล่ครับ โคตรเท่อะบอกซื่อซะ ต่อไปนะครับผมเรามาเบิ่งล้ออะไหล่กันนะครับผม ล้ออะไหล่เราก็สิมีอ่าแม่แรงไว้สำหรับยกรถนะครับผมขึ้นแล้วก็เปลี่ยนล้ออะไหล่เวลาฉุกเฉินนะครับบ่ต้องห่วงนะครับออกรถกับผมมื้อนี้นี่กาฟรีพู้นน่ะฮอดปีหน้าพู้นน่ะจั่งผ่อนก็ได้นะครับผม ต่อไปมาเบิ่งระบบการใช้น้ำมันครับเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์ Honda Civic คันนี้ใช้น้ำมันอิหยังนะครับผมก็สิมีเก้าหนึ่งแล้วก็ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับผมโคตรเท่ต่อไปมาเบิ่งข้างหน้าครับผม ต่อไปมาเบิ่งระบบการใส่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เขาสิเป็นลักษณะแบบใด Honda คันนี้นะครับ รถคันนี้มีการรับประกันนะครับผมบ่มีการเฉี่ยวชนมาทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับข้างหน้านะครับเป็นระบบอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งครับ เครื่องยนต์ของผมนะครับเครื่องยนต์คันนี้ Honda Civic คันนี้นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม อ่า เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม อ่าระบบ เบรกเป็นของระบบ เอ บี เอส นะครับผมอย่างดีนะครับผมโคตรเท่เลยทุกคนแล้วก็สิมีไอ้ แบตเตอรี่นะครับเนี่ย แบตเตอรี่ยางใหม่นะครับของเราของเรามีร้านบริการหลังการขายหนึ่งปีนะครับผมเวลาฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงสามารถโทรมาได้นะครับผมพวกเรายินดีบริการให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม อ่าอย่างดีเนาะเครื่องยนต์นะระบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับผมออกรถเก้าสิบบาทขับฟรีเก้าสิบวันนะครับผม สามารถติดต่อได้ที่เต็นท์ เอส ซี ยุทธคาอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมถ้าเป็นเบอร์โทรของผมก็จะเป็นเซลล์กับผู้บ่าวอีสานอินดี้นะครับผมมาจากอีสานนะครับผมฝากเนี่ยฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วก็สิมีเบอร์ติดต่อของผมเองนะครับผมก็จะเป็นศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์นะครับผม ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ